สวัสดีค่ะ มาพ้อกับยายทิพย์คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง มาพ้อกับยายทิพย์คนงามเด้อค่ะ มื้อนี้มากับผู้บ่าวอีกแล้วจ้าพี่น้อง ผู้บ่าว ผู้บ่าว <laughs> นี่ค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียว <laughs> คนละกระสอบจ้ะ แล้วผักเขา ผักกาดขาวเนาะค่ะ มื้อนี้มีก้อยเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาผู้บ่าวกินก้อย ก้อยดิบค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้า แต่กี้ผู้บ่าวก็กินบ่เป็นดอกพี่น้อง ยายทิพย์พากินทั่วทีปทั่วแดน <laughs> มาเด้อจ้าเนี่ย อืม พี่น้องเอ้ย น้ำลายแตก แซ่บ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  อืม
ดู
อืม อืม เนาะ เผ็ดหูหลูบเลยพี่น้อง หูลูกโดด มาเด้อจ้าพี่น้อง อืม กินอยู่หน้าบ้านเด้อพี่น้อง เสียงรถมันสิดังนิดจังหน่อย อืม เผ็ด เผ็ดแซ่บค่ะพี่น้อง เผ็ดแซ่บ คำใหญ่เลยค่ะ อืม แซ่บพี่น้อง อืม เมื่อวาน เมื่อวานนี่กินคู่ผู้สาวเนาะจ้ะ เมื่อวาน กินคู่สาวสวย มื้อนี้กิน กินคู่ผู้บ่าวหล่อจ้ะมื้อนี้